สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถขุดสายพันธุ์เยอรมัน หรือว่าไอ้หนุ่มเยอรมัน กำลังเล่นเลนพี่น้อง เป็นงานลอกอ่าง LIEBHERR 920 หรือว่า LIEBHERR R 920 ก็น่าจะจำว่า 920 ก็รู้กันครับ อ่ะป๋าใครจัดให้หน่อย จัดให้เร็วๆหน่อย <laughs> ก็พี่น้องไม่ค่อยได้เจอค่าย LIEBHERR พามาชมเรื่อยๆครับ สำหรับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ น้ำหนักรวมหมดนะพี่น้องอยู่ประมาณ 21 ตันครึ่งนะครับ 21 ตันครึ่งน้ำหนักปฏิบัติการ ปุงกี1คิว 5 ฟัน บูมามเสริม แผ่นเหล็กไหมไม่มีครับแต่ว่าเชื่อมในเชื่อมนอก กระบอกไฮดรอลิกสีเทา ก็ ขุดอ่างน่าจะใหญ่พอสมควรนะเพื่อเก็บกักน้ำ โอ้น้ำออกดีมากเลยข้างล่างเห็นใสแจ๋ว เครื่องยนต์กระหึ่มทีเดียวครับ เจ้า LIEBHERR ใช้เครื่องยนต์คัมมินนะครับคัมมินเหมือนโคมัสึนั่นแหละนะครับ6สูบคอมมันเร็วเหมือนกัน แต่ว่าสำหรับเจ้า LIEBHERR นะใช้ คัมมินจากประเทศอังกฤษ นะครับ QSB 6.7 ตัวนี้ก็อยู่ที่110 KW หรือว่า110 กิโลวัตต์ นะ <laughs> ใช่นะพี่น้องนะ110คูณด้วย 1.341 จริงๆแล้วแรงม้าเขาอยู่เต็มที่นี่ประมาณ148นะครับ เดี๋ยวเราปัดไปเลย150นะครับ150แรงม้า150แรงม้าก็เทียบเท่าฮิตาชิ ZX-1 นะครับ 6BG -1 -1นะพี่น้องแต่ว่าวัดรอบนั้น 6BG นี่ 2,100 รอบต่อนาทีแต่ว่าสำหรับเจ้าคัมมินQSB 6.7 นี่จากประเทศอังกฤษนี่ เอามาวางกับ LIEBHERR 920 นะครับ ก็จะ รีดมาได้ประมาณ150 ตัว เป็นเครื่อง6สูบของมันเร็ว วัดรอบเครื่องนะต่ำครับอยู่ที่ 1,800 รอบต่อนาทีนี่ถือว่าต่ำนะครับ ถ้าเทียบเท่าก็เท่า F6 สมิธโมนี่วัดรอบเครื่องจะอยู่ประมาณ 1,800 นะครับ F6 แต่ถ้าเป็นโคมัสึนี่คัมมินนี่ จะอยู่ที่ 1,750 แต่ว่าแรงม้าเขานั้นเยอะนะครับเพราะว่าคัมมินนั้นมีหลายประเทศ มีหลายเวอร์ชันมีหลายตัว ประมาณนี้ครับ ส่วนปั๊มก็เป็นที่ น่าจับตามองสำหรับ LIEBHERR เพราะว่าเป็นต้นตำรับของเจ้า รถขุดจากเยอรมันนะครับหรือว่าเครื่องจักรจากเยอรมันก็ถือว่าสุดยอด ใช้ปั๊มเรครอดครับปั๊มเรครอด ปั๊มเรครอดส่วน control valve นะครับก็ control ยาวพวกสวิง หรือว่า มอเตอร์สวิงนี่ครับนะก็ใช้เรครอด ส่วนตัวเดินข้างล่างนะ final drive นี่ใช้ ของ LIEBHERR ครับ LIEBHERR เยอรมัน เครื่องยนต์ก็กระหึ่มทีเดียวครับ เก๋งนี่ออกสีขาวทำสีขาว มีขาวปนมาด้วย ก็นี่คือสเปคคร่าวๆนะครับ ก็ถือว่าเอามาให้พี่น้องได้ชมกัน ช่วงล่างไบแท็ก80 เซน roller 7 ตัว carrier 2 ตัวนะครับปกติรถระดับ20 ตัน 21 ตัน 22 ตันนะครับ กระบอกค้ำ boom arm ดึงพุงกีนี่ก็สีเทาพี่น้องสีเทา โอ้เสียงร้อง ก็ กระหึ่มทีเดียวครับ ส่วนแรงกดนะครับแรงกดของบุงกีนี่อยู่ที่ถือว่า LIEBHERR นี่กดได้เยอะที่สุดในบรรดารถขุดนะครับ โดยเฉพาะรถใหญ่ๆต้องยกให้เขาในเมืองนี่โอ้เยอะ157 กิโลนิวตันนะครับ ถ้าเป็น Cat เนาะ Cat B2 เท่าที่รู้นี่ Cat นี่อยู่ประมาณ150ตอนนี้157นะครับ นอกนั้นก็อยู่ประมาณ140กว่าๆนะครับค่ายอื่น ก็มาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกัน เชื้อเพลิงก็สามารถเติมได้ถึง580ลิตรนะถือว่าเยอะครับ เห็นบอกว่าคนขับบอกว่าก็ เชื้อเพลิงอยู่ประมาณ 3,000 นะครับ 3,000 ถึง 3,500 ต่อวัน ก็ถือว่าไม่รับประทานเท่าไหร่ครับ อ๋อ เป็นงานเคลียริ่งนี่ครับตรงนี้ให้ได้ ดินกองจะได้เสมอ ส่วนท่านใดที่ต้องการจะเล่นรถ LIEBHERR อะไรหาง่ายไหม ก็ปกติครับหาได้ จัดจำหน่ายโดยพารากอน หรือว่าพารากอน แต่เพียงผู้เดียวครับในประเทศไทย สนใจก็ลองไปสอบถามดูได้ครับ 02 960 2090 ถึง 2 นะครับ หรือว่าจะสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ครับ ราคาล่ะราคาก็อยู่ประมาณ4 ล้านครับ ลองไปคุยกันเอา ศูนย์บริการ สำหรับ พารากอน แมชชีนารีนะครับ 081 833 6204ไอ้หนุ่มเยอรมันลงบ่อแล้วพี่น้อง มาดูบันท้ายเขาหน่อย เอ้ย <laughs> รถคันนี้ แกะมาได้4 เดือนครับแกะกล่องมาได้4 เดือน ก็ดาวไปประมาณ 400,000 นะครับ 420,000 หรือว่า 40% นะครับ ก็ส่ง ออกง่ายอะได้ข่าวว่าออกง่ายครับไม่ได้เช็คอะไรมากมาย มีเงินดาวก็ ออกได้เลย <laughs> ประมาณนี้ครับ ไม่แกใส่ท่อเลสซะด้วย โอ้ นี่ครับ บ่อเปิดใหม่ ของแข็งอยู่ไหนเนาะ <laughs> ลักษณะยืนรถเอียงครับ แต่ไม่เป็นไร สามารถใช้เชื้อเพลิง B20 ได้นะพี่น้องสำหรับเจ้า LIEBHERR 920 นี่ครับ ที่ชอบก็คือปั๊มนะครับปั๊มไฮดรอลิกใช้ของเร็กรอดนี่ถือว่า ไม่ธรรมดาครับ หนุ่มเยอรมันคันนี้ แกจะเดินลงไปข้างล่าง เลยต้องเอาดินขึ้นมา มีระบบที่ สามารถเช็คได้นะครับสำหรับเท่าแก่ที่ ซื้อไปแล้วไม่ได้อยู่ครับว่า <laughs> คนขับนั้นทำงานไหมนะครับ หมายถึงว่าเราอยู่ต่างจังหวัดก็ ยังรู้ว่ารถทำงานหรือไม่ทำงานนะครับสามารถเช็คได้ ก็ถือว่าดีระดับหนึ่งครับ โอ้ สวิงนะครับสวิงก็เกือบ10ประมาณ12รอบต่อนาทีถือว่าจัดเหมือนกันครับเจ้า LIEBHERR ปุงกีนั้นออกลึกครับ1คิว เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับฟังเสียงเขาหน่อย ยืนอย่างนี้ยัง จะตกไหม ช่วงเฟรมก็เป็นตัว X ครับ ปัจจุบันรถขุดก็เข้ามาในเมืองไทยเยอะ มีล่าสุดก็น่าจะเป็น ซูมไลออนหรือว่าซันทุยนะครับซันทุย <laughs> ซูมไลออน รถขุดนั้นมี20กว่าค่าย เยอะมาก ปัจจุบันก็การวางดาวรถขุดก็วางประมาณ 10% หมายถึงว่าราคา1 ล้านนี่วาง 100,000 ถ้า4 ล้านก็ 400,000 ครับ พี่น้องก็มีตัวเลือกเยอะครับในการดูรถขุด ว่าค่ายไหนใช้ดี ใช้ไม่ดี จริงๆรถขุดมันก็โครงสร้างอะไรเหมือนกันครับ นะต่างกันที่เครื่องยนต์ต่างกันที่ปั๊ม ระบบแพ control อะไรตัวเดินอะไรก็แท็กถึกเหมือนกันครับมูมาม หลักๆขึ้นอยู่กับคนชอบครับชอบค่ายไหนก็จัดไป แล้วก็คนขับดูแลรักษาดีครับ คนซื้อไม่ได้ขับคนขับไม่ได้ซื้อครับ นั่นก็ขึ้นอยู่ว่าคนขับดูแลรักษาดีๆก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ก็วิดีโอชุดนี้เอาแค่14 นาทีเดี๋ยวจะเบื่อกัน จบด้วย LIEBHERR รถขุดสายพันธุ์เยอรมันหรือว่าไอ้หนุ่มเยอรมันครับจัดจำหน่ายโดยพารากอนแมชชีนเนอรี่ จำกัด ใจก็ 02960 2090 ถึง 2 นะครับ เหมาะสำหรับงานก่อสร้างหรือว่างานเหมือง ก็ถือว่า รถใหญ่ๆในเมืองนี่ต้องยกให้เขาสำหรับ LIEBHERR นะครับ LIEB HERR นะครับ LIEBHERR บางคนก็อ่าน LIEBHER บอก ก็ได้ครับนะได้แล้วแต่จะอ่าน จะออกเฮอออกแฮ ก็ได้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ